เท่อย่างนี้นี่เอง สาวๆจะไม่ติดได้ยังไง
รัก
ไม่ทานอะไรก่อนเหรอ หรือว่าจะให้เกดป้อนให้เหมือนลูกเลยเอาไหม
โลภ
เจ้าพ่อเจ้าขา ลูกมาขอเรื่องความรัก ขอให้ลูกสาวขึ้นสวยขึ้น แล้วเป็นคนที่พี่โชครัก เจ้าพ่อคุณลูกจะไม่ขออะไรอีกแล้วเจ้าค่ะ
เจ้าพ่อคะ หนูว่าหนูรักเขาอะแต่เขามีเมียอยู่แล้ว หนูควรจะทำยังไงดีอะคะ หนูอยากให้นางเมียหลวงนั่นอะตายตายไปซะ
ฉันชื่อเกดนะ เป็นเมียพี่โชค
โกรธ
ขอร้องแหละเลิกยุ่งกับพี่โชคเถอะ
รักโลภโกรธหลง คือหนทางแห่งทุกข์และความวุ่นวาย เรื่องราวความรักที่ไม่เคยรู้จักคำว่าพอ บันทึกกรรม เสาร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
พี่ชิวดิ พี่สลับตัวกับหนู พี่ก็ไปอยู่สวยๆแทนหนู แล้วหนูอะหนูก็ต้องมาแก่ มาเจ๊งผัวมัน เฮ้ย หนูทนไม่ไหวแล้วนะเว้ย
เมียตีลังกา
อย่าลืมนะ ว่าภาพลักษณ์ความเป็นดาวมหาลัยของเธอก็อยู่ในกำมือฉันเหมือนกัน
ฉันว่าแหละ ฉันยอมแล้วเออลงมานั่งเถอะลงมานั่งฉันว่าฉันยอม ฉันยอมแล้ว